ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
คลิปนี้ยายรวมสี่ซีรีส์ปังเดือนมีนาที่ยายเคยรีวิวไว้มาอยู่ในคลิปเดียวค่ะ เผื่อใครอยากดูเป็นแนวทางก่อนว่าจะดูเรื่องไหนก่อนดี
และแล้วซีรีส์ที่มีหลิวเสวียอี้เป็นพระเอกก็ได้เลิก on air แล้วจ้า ชื่อเรื่องบุปผารักอลวน เป็นแนว Romantic สืบสวนสอบสวนย้อนยุค ครั้งเนี้ยประกบคู่กับจวีจิ้งอีนางเอกสาวหน้าหวานร่างบางคนดังซะด้วย ทำเอาความอยากดูของยายเนี่ยพุ่งปรี๊ด บุปผารักอลวน ว่าด้วยเรื่องราวความรักของพานเย่กับหยางไฉเว่ยลูกของสองเสนาบดีใหญ่ข้างกายฮ่องเต้ ที่สนิทสนมกันมาตั้งแต่ตะเล็กตะน้อย คอยปกป้องกันและกันอย่างน่าเอ็นดู จนองค์ฮ่องเต้ชอบอกชอบใจ พระราชทานสมรสให้ ทว่าต่อมานะคะ เกิดเหตุโศกนาฏกรรมกับครอบครัวของนางเอก ทำให้ทั้งสองต้องพลัดพรากจากกัน พระเอกของเราก็เฝ้าตามหานางเอกมาตลอด จนในที่สุดก็ได้พบนางที่รอดชีวิตมาได้ ในอีกสิบปีต่อมาเลยค่ะ เพราะว่ามีสัปเหร่อท่านหนึ่งช่วยเหลือไว้ นางก็กลายเป็นสัปเหร่อสาวที่มีความรู้ด้านชันสูตรศพ แม้ใบหน้าของนางจะมีรอยแผลเป็นทำให้ไม่สวยน่ารักเหมือนเดิม แต่พระเอกของเราก็หาได้แคร์จ้า รักแท้นั้นอยู่ที่ใจใช่ใบหน้า วางแผนรวบรัดให้นางแต่งงานด้วยแบบไม่รอช้า แต่แต่แต่นะคะ ก็กลับเกิดเหตุเศร้าขึ้นอีกครั้ง เมื่อนางโดนจัดฉากฆาตกรรมในวันแต่งค่ะ ทำเอาพระเอกใจสลาย ผมเผางอกขาวไปยอมนึงเลย จากนั้นนะคะ ก็กลับกลายเป็นคนเย็นชาหน้านิ่งค่ะ เพื่อสืบหาตัวฆาตกรที่ฆ่าคนรัก พระเอกของเราจึงขอมารับตำแหน่งนายอำเภอที่เมืองเหอหยางสถานที่เกิดเหตุค่ะ และที่นี่เขาก็ได้พบกับซางกวนจือ น้องสาวเพื่อนสนิทที่แอบหลงรักเขามานาน แต่ซางกวนจือคนนี้นะคะ กลับมีนิสัยใจคอ บุคลิกลักษณะเปลี่ยนไปเหมือนเป็นคนละคน นางมาตีเนียนขอมาทำงานกับพระเอกค่ะ พระเอกก็ยอมตามน้ำค่ะ เพราะคิดว่านางอาจจะเกี่ยวข้องกับการตายของนางเอก จะได้ใช้โอกาสเนี้ยสืบสาวราวเรื่องซะเลย แต่ที่เขาคาดไม่ถึงก็คือ แท้จริงแล้วนางเอกของเรายังไม่ตายค่ะ นางโดนซ่างกวนจื่อตัวจริงเนี่ย จับไปให้หมอผีทำพิธีกรรมสลับหน้าค่ะ เพื่อมาเข้าพิธีแต่งงานแทน แต่ซวยของแท้นะคะ กลับต้องมาเจอคนร้ายฆ่าตายแทนนางเอกซะงั้น เมื่อนางเอกนะคะ รอดมาได้ในร่างของซ่างกวนจือ คนที่นางสงสัยมากที่สุดว่าต้องการฆ่านาง ก็คือพระเอกค่ะ นางถึงได้หาโอกาสมาทำงานกับพระเอก เอาละสิ ต่างคนต่างสงสัยกันนะคะ แอบส่องกันไปมา แต่เบื้องหน้าก็คือช่วยกันสืบคดีค่ะ สุดท้ายนางเอกก็รู้ก่อนว่าพระเอกเนี่ยไม่ใช่คนร้าย แต่คือคนรักค่ะ คือคุณนายอำเภอท่านเนี้ย รักหยางไฉเว่ยตัวตนจริงของนางอย่างลึกซึ้ง ส่วนพระเอกนั้นนะคะ ยิ่งใกล้ชิดซ่างกวนจือ ก็ยิ่งรู้สึกว่านางมีบางอย่างคล้ายกับนางเอกมาก เราก็ต้องมาตามลุ้นกันละค่ะ ว่าท้ายที่สุดพระเอกจะรู้ความจริงเมื่อไหร่ และใครคือคนร้ายตัวจริงกันแน่ ใครชอบซีรีส์ Romantic สืบสวนสอบสวน ที่พระเอกหล่อเหลานางเอกสวยมากๆ ฉลาดพอฟัดพอเหวี่ยงกัน เดินเรื่องเร็ว เนื้อเรื่องสนุกชวนติดตาม ตามไปชมแบบซับไทยกันได้ที่YOUKUนะคะ
มาต่อกันที่เรื่องที่สอง
ปฐพีไร้พ่าย Legend of Shen Li ของเจ้าแม่เรตติ้งปัง จ้าวลี่อิง กับพ่อหนุ่มที่ถูกแช่แข็งในตำนาน หลินเกิงซินค่ะ คู่พระนางในดวงใจจากซีรีส์ฉูเฉียว ที่โคจรกลับมาพบกันอีกครั้ง หลังจากลุ้นไม่ขึ้นกับฉูเฉียวสอง ที่เจอปัญหาทางตันเรื่องลิขสิทธิ์มานาน แล้วก็ยังหาทางออกกันไม่ได้ค่ะ ทำเอาแฟนๆเนี่ยเซ็งกันเป็นแถบ ไม่เป็นไร มาสานฝันกับเรื่องใหม่ไปเลยจ้า ปฐพีไร้พ่ายนะคะ บอกเล่าเรื่องราวของสิงจือ มหาเทพมังกรดำผู้เคร่งขรึม เยือกเย็น สูงส่งและทรงอำนาจ เขามีชีวิตดีๆ เป็นที่นับถือมายาวนาน ด้วยใช้บารมีตนช่วยรักษาสมดุลระหว่างภพต่างๆ ไม่แปลกที่เขาจะแอบรู้สึกเบื่อหน่าย ก็เลยอวตารไปเที่ยวยังโลกมนุษย์อยู่บ่อยๆค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่ง ชีวิตที่ราบเรียบเงียบสงบของเขา ก็เกิดมีสีสันจี๊ดใจขึ้นมา เมื่อเขาได้พบกับนางเอกเซินหลี อ๋องอันดับหนึ่งแห่งแดนอสูร ที่กำลังหนีการแต่งงานการเมือง กับเซียนสุดหลอยถ้วยแดนสวรรค์นะคะ ที่ทั้งเจ้าชู้และอ่อนแอค่ะ สุดท้ายระหว่างถูกไล่ล่านางก็พลาดบาดเจ็บตกตุ๊บลงมาบนโลกค่ะ ทั้งสองเจอกันในสภาพชายขาพิการกับไก่ฟ้าตกอับรอโดนจับกิน สิงจือนั้นมีความยิ่งใหญ่ระดับมหาเทพ ทรงอำนาจยิ่งกว่าเง็กเซียนฮ่องเต้ อายุเป็นหมื่นๆปีค่ะ บุคลิกภายนอกดูนิ่งขรึมเย็นชา น่าเกรงขาม แต่จริงๆใจดีและขี้แกล้งค่ะ มีความคล้ายตรงหัวอยู่นะใหญ่ว่า ส่วนเซนลีนั้นรูปโฉมงดงามทรงเสน่ห์ แต่ก็เท่และร้อนแรงดั่งไฟเออร์ เมื่อพระเอกของเราได้เก็บนางเอกไปเลี้ยงที่บ้าน ไม่ช้าไม่นานก้อนน้ำแข็งหมื่นปีก็ละลายกลายเป็นน้ำอุ่นจ้า ดั่งพรหมลิขิตกลั่นแกล้ง เพราะว่ามหาเทพนั้นห้ามมีความรักค่ะ ด้วยเกรงว่าจะส่งผลต่อสมดุลของจักรวาลวาซัน เอาจริงด้วยความฉลาดนะ ทั้งคู่ก็รู้กันอยู่แก่ใจว่ารักกันมาก แต่ว่าก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ด้วยกันทั้งคู่ จนมาถึงวันที่นางเอกออกรบแล้วหายตัวไปนั่นแหละ ทำให้มหาเทพสิงจือไม่แคร์ใดๆอีกแล้ว ออกตามหานางเอกแบบคลั่งไปเลยค่ะ แล้วพอได้เจอนางเอกก็คือดูแลประหนึ่งไข่ในหิน ออกหน้าปกป้องทุกอย่าง จะพานางเอกไปอยู่ด้วยที่ตำหนักนอกฝั่งฟ้า ใครจะพูดอะไรก็ไม่ฟังทั้งนั้น เป็นพ่อมังกรคลั่งรักของจริง แต่นางเอกก็เป็นสายบูไง มีหรือจะอยู่เฉยๆให้พระเอกปกป้อง ลงท้ายทั้งคู่ก็จับมือกันสละตนเพื่อสามโลก แต่ด้วยสวรรค์เมตตาก็รอดมาได้ค่ะ และใช้ชีวิตด้วยกันแบบมีความสุขในท้ายที่สุดค่ะ เหรินเจียหลุนคำบะ ซีรีส์ Romantic ย้อนยุค เรื่องเนรมิตฝันแดนหย่งอัน หรือ Yong'an Dream นำแสดงโดย โอหยางนาน่าและสวีเจิ้งซี เป็นแนวย้อนเวลาแก้ไขความผิดพลาดในอดีตชาติค่ะ พล็อตเรื่องก็คือ เมื่อเกิดเหตุ เขื่อนกั้นคลองเฉิงซีพังทลาย ลู่สือเยี่ยน เสนาบดีตุลาการจึงได้รับมอบหมายให้เป็นผู้สืบสวนคดีนี้ ร่วมกับพระรองที่เป็นผู้ตรวจการที่ฮ่องเต้ไว้ใจ ระหว่างเข้าคุมตัวผู้ต้องสงสัย เซินเหวินฉี เสนาบดีกรมโยธา ก็ได้พบกับเซินเจินผู้เป็นบุตรสาว เพียงนางร้องไห้ หัวใจของเขาก็เจ็บปวดจนทนไม่ไหว ถึงขั้นสลบไป แถมยังฝันแปลกๆถึงนางอีกด้วย ในฝันนั้นเขาสุดแสนโหดร้าย แถมยังฉวยโอกาสครอบครองนาง แต่ก็รักนางอย่างลึกซึ้ง สุดท้ายนางจากไปทิ้งให้เขาตายอย่างเดียวดาย แม้พระเอกของเราจะไม่ใช่คนงมงาย แต่ความฝันนั้นเหมือนจริงมาก จนพระเอกนะคะ ต้องยอมไปปรึกษากับแม่หมอค่ะ แม่หมอก็แนะหนทางตัดกรรม ด้วยการช่วยเหลือพ่อนางเอก พระเอกเองลึกๆแล้วก็เชื่อว่าพ่อของนางเอกเนี่ยบริสุทธิ์ ฉะนั้นเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหา แต่การหาหลักฐานมาพิสูจน์ก็ไม่ง่ายค่ะ แถมนางเอกก็ดื้อจัง ทั้งไม่ไว้ใจพระเอก ทั้งอยากจะช่วยพ่อด้วยตัวเอง เวลาเดือดร้อนก็ร้องไห้เป็นเผาเตา ทำเอาพระเอกของเรานะคะ ต้องสลบไปอีกหลายรอบเลย กว่าจะเชื่อใจกัน ไต่เท้าลู่ก็หัวฟาดพื้นอ่วมจ้า ทว่าต่อมานะคะ ทั้งสองก็ยอมรอมชอม ร่วมมือกัน กระชากหน้าผู้ร้ายตัวจริง ที่บงการอยู่หลังม่านออกมาได้สำเร็จ และแก้ไขบุพเพรักชาติก่อนที่แสนเศร้า ให้กลายเป็นจบดี happy happy จ้า ส่วนคู่รองผู้ตรวจการหนุ่มสุดเข้ม ก็ฝ่าด่านดราม่าได้ครองคู่กับพี่สาวนางเอกสมดังตั้งใจ สำหรับใครที่เคยอ่านนิยายมาก่อน ยายแนะนำว่าให้ทิ้งภาพจำในใจ เปิดรับเวอร์ชันซีรีส์ที่เน้นหนักมาทาง comedy แทนความ dark ก็จะได้อรรถรสสนุกไปอีกแบบค่ะ เปลี่ยนพระเอกมาแสนดี นางเอกแก่นแก้วสู้คน ก็จะผ่านเซ็นเซอร์ง่ายกว่าความหลัวชั่วฉกฉวยโอกาสจากผู้หญิงที่อ่อนแอแหละ เอาจริงยายก็ชอบทั้งสองเวอร์ชั่นเลย ใครสนใจเรื่องนี้ก็ตามไปดูกันได้แล้ว มีซับไทยทั้งที่ WeTV และ iQIYI จำนวน ยี่สิบสี่ ตอนจบค่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ ที่สำคัญกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย